สวัสดีค่ะ หลังจาก ผ่านมากลางวันทั้งวันแล้วนะคะ หน้าก็ยังเด้งอยู่เลยดูสิคะว่านี่คือยังไม่ได้ซับหน้าเห็นไม่จะเห็นความมันกรุบกริบรอบรอยจมูก นี่คือ CC ครีมของ Chanel นะคะ แล้วก็ตัวซิลิโคน primer ของ Zeta นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือ Le Base นะคะ ที่เป็นตัว Healthy Sheer Color นะคะ ตรงนี้สำหรับพี่พิมพ์ในความคิดแล้ว มันไม่ช่วยลดความมันนะคะ แต่คือว่าหน้าพี่พิมพ์ก็ไม่ได้มันมาก เพราะหน้าพี่พิมพ์คนหน้ามันนะคะ ตรงนี้เข้าใจไหมคะสำหรับที่มีคำถามว่าคนหน้าแห้งจะใช้ได้ไหมพี่ว่าใช้ได้ค่ะ ลองหาซื้อมาใช้กันนะคะ หน้าดูมี healthy มากเลยค่ะ เรามาล้างหน้ากันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราห่างหายการล้างหน้านะคะ พี่พิมพ์ก็ล้างหน้าด้วย oil ของ SK2 ตามเคยนะคะ3ปั๊มนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ นวดไปทั่วใบหน้านะคะ นวดไปค่ะ คลึงให้ตัวบำรุงทั้งหลายนะคะ เข้าไปแล้วก็ทำการ ล้างมันออกค่ะ ตัวของเขาเทพจริงๆค่ะ พี่พิมพ์พูดแล้วพูดอีกเนาะ แต่นานแล้วที่เราไม่ได้มาล้างหน้าด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ มาสคาร่า ลิปสติก แล้วก็นวดค่ะ นวดขึ้น รอบดวงตาก็เบาๆค่ะ โอเคค่ะ ดูนะคะหนึ่งล้างหน้านางหนึ่งน้ำค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม หมดจดค่ะ ของเขาเลิศจริงๆเห็นไหมคะ หน้าใสจริงๆไม่ใช่ค่ะ หน้าสะอาดหมดจดจริงๆเลยค่ะ เห็นไหม ของเขาเลิศค่ะ ลองไปหาตัว ถ้าใครไม่สามารถจะซื้อ SK2 ก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งของยี่ห้อเซต้าเหมือนกันนะคะ ลองไปหามาใช้ไม่ได้โฆษณาหรือไม่ได้อะไรส่วนใดกับเขาค่ะ พูดไปนั่นแหละค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวพี่วินก็จะมาเช็ดด้วย จะแวะไปแวะมาอีกนะคะ โทนเนอร์ของ SK2 ค่ะ ก็เช็ดค่ะ นี่ขอใช้ฟิลเตอร์กรุบกริบนะ นี่ค่ะ สะอาดไหมล่ะ เลิศสุดๆ เราก็มาเช็ดคอ เพราะเดี๋ยวก็ต้องไปอาบน้ำต่อนะคะ คอก็จะเปื้อนนิดนึง เสร็จแล้วพี่พิมก็จะตามด้วยอีตัว Essence นะคะของ SK2 ค่ะ ตบพรมลงไปนะคะ ทั่วหนังหน้าเรา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ค่ะกลับมาแล้วนะคะ ทีนี้เสร็จเราก็มาใส่อีตัวนี้ค่ะ เซรั่มมิเนชั่นครีมนะคะ ตัวนี้ก็ปรับสภาพสีผิวให้เป็นแบบใสเด้งนะคะ แล้วก็ทาลงไป นี่รู้ไหมว่า ขอบคุณสำหรับน้องๆทุกคนนะคะ กับ คำชมคำอะไรอย่างเงี้ย พี่พิมพ์ก็ทำคลิปทุกอย่างนะคะ I talk to my Socialcam สามีมาถามที่เขา talk to นั่นแหละค่ะ ก็คือว่าพี่พิมก็พูดทุกอย่างไปมาจากใจจริงของพี่พิมทุกอย่างมันก็ตามน้ำแต่คือคติประจำใจของพี่พิมก็คือว่า positive thinking อะค่ะ คิดบวกมันก็ทำให้ชีวิตเราดีนะคะ มันก็ทำให้เรา ไม่ไปปวดกระบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหมคะ แต่พี่ค่ะขอแทรกแป๊บหนึ่งพี่พิมลงคอด้วย Shiseido Bio Performance นะคะ ตัวนี้พี่พิมเอาไว้ลงคอนะคะ ของ Shiseido คอก็สำคัญนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็พูดทุกอย่างมันมาจาก ในใจเราจริง ๆ ที่เราอยากจะพูดเห็นหน้าขาวไหมคะหน้าขาวกว่าคออีกค่ะเห็นไหม ครีมเขาเลิศค่ะ SK2 เสร็จต่อไปพี่พิมก็จะลงตัวนี้ค่ะ Facial Lift Emulsion นะคะ SK2 ก็ใช่ไหมก็คือว่า มีความรู้สึกก็สึกยังไงพูดยังไงก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ พูดไปตามน้ำตามนั้นตามนี้อย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันสมควรจะเป็นอย่างนี้ก็พูดง่ายๆก็เหมือนเรื่องนะ ถ้าอยู่เจ้าชู้ อยู่ก็จะต้องได้ผลตอบกลับ คือคนก็จะเจ้าชู้กลับมาใส่ยูตัวยูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ใจเขาใจเราทุกอย่าง ถ้าเราคิด positive thinking ทุกอย่างก็จะดีนะคะ ต่อมาก็พี่พิมพ์ก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ Advanced Eye Treatment Film นะคะ ตัวนี้หลอดเล็กๆ นี่ก็100 เหรียญเข้าไปแล้วค่ะ 3,000 นะคะ หลอดกระจิตลิตแค่นี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยกระชับนั่นกระชับนี่ใต้ตา รอปีหน้ากลับไปก็จะไปศัลยกรรมตา สามีอนุมัติแล้วค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเสร็จพี่พิมก็ชอบไปอาบน้ำที่สำคัญเราก็ต้องทาลิปสติกยี่ห้อดักดากนี่นะคะ ยี่ห้อดักดากจริงๆค่ะเหรียญ50 <laughs> ได้ปากเราชุ่มชื่น เข้าใจไหมคะ เราก็ต้องดูแลรักษาตัวเราเองให้ดูดีตลอดนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้สามีเราเจ้าชู้หรืออะไร เราก็ต้อง keep track ให้เราดูสวยงาม good shape ไม่ใช่ปล่อยหุ่นเพรพระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกคลิปทุกไม่ใช่ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ repost ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างทุกๆ follower แล้วสำหรับคนที่มาติดตามพี่วีใหม่ๆ พี่วีก็ขอบคุณมากค่ะบางคนบอกว่าเจอคลิปหนึ่งดูคลิปเดียวแล้ว love แล้วรัก แล้วก็อยากจะติดตามดูต่อไปพี่พิมขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ก็ ไม่มีอะไรจะให้นะคะ ก็คือจะทำคลิปอย่างนี้ให้เรื่อยๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาคุยกันเรื่องการดูแลรักษาหุ่นนะคะว่า ทำยังไง การทานอาหารยังไง เลือกรับประทานอาหารยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะดูครับพี่พิมก็จะมีกล้ามเนื้อเบาๆ พี่พิมรู้สึกว่ามันดูสวยนะ แต่ถ้าเป็นสาวประเภทสองที่เมืองไทยเขาบอกอุ้ยแต่ดูเกร็ง แต่พี่พิมไม่ดูเกร็งใช่ไหมล่ะ แต่คือแขนเราดูมีน้ำหนักเราก็จะไม่มีเห็นไหมก็ไม่ค่อยห้อยอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ7 นาทีครึ่งแล้ว พูดมากมากมายก่ายกองไปก็อยากให้ทุกคนเหมือนเดิม Have a good Tuesday นะคะ ตั้งใจทำงานค่ะ จงทำงาน ขอฝากคำคมนิดนึงนะคะ สิ่งที่พี่พิมเรียนรู้ในชีวิตก็คือว่าจงทำงานในสิ่งที่ตัวเอง enjoy แล้วก็รักนะคะ อย่าฝืนทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่รักนะคะ แล้วคุณจะไม่มีความสุขค่ะ โอเคนะคะ รักใน your job นะคะ บ๊ายบาย